กันแบบนี้ ประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆที่หลายคนหลายฝ่าย
หวานเจี๊ยบเพื่อไทยซบภูมิใจไทย
มีข้อห่วงใยอยู่ก็จะถูกตัดขาดลงไป
จัดตั้งรัฐบาล
ไม่มีคำว่า188หลังจากนี้ รวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา เพื่อแสวงหาความร่วมมือ และกำหนดเจตนารมณ์ในการบริหาร
ข้างจะชัดแล้วล่ะนะคะคือเรียกว่าชัดยิ่งกว่าชัดอีกคุณอนุทินชาญวีรกูลจริงๆตอนแรกเป็นคนพูดแทบจะคนแรกด้วยนะ
อืม ครับ อืม
แต่ครั้งแรกเนี่ยพูดค่อนข้างสั้นนิดนึงก่อนที่จะมาสรุปในช่วงที่ 2อีกครั้งแต่ตัวของคุณหมอชลน่านเนี่ยก็ขอบคุณฝั่งของคุณอนุทินกับภูมิใจไทยชนิดที่เรียกได้ว่าขอบคุณแล้วขอบคุณอีกขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณแบบหวานเจี๊ยบ
ครับ เออ
เพราะตามหลักการแล้วเนี่ยหมอชลน่านบอกว่าเราต้องส่งเทียบเชิญแต่วันนี้ภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลให้ความกรุณาหวานไหมหวานเนาะ
ครับ อืม ครับ อืมให้ความกรุณานอบน้อมมาก
ให้ความใช่ให้ความกรุณามาที่เพื่อไทยอีกครั้งเป็นครั้งที่2ซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่าขอบคุณผู้บริหารของเพื่อไทยที่ให้เกียรติประสานงานมาเชิญพวกเรามาร่วมหารือจัดตั้งรัฐบาลโดยมีเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลภูมิใจไทยก็ตอบรับคำเชิญร่วมรัฐบาลแล้วก็สืบเนื่องจากครั้งแรกที่ภูมิใจไทยยืนยันว่าไม่ขัดข้องในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลบนหลักการนะบอกไปละ3ข้อว่ามีอะไรแต่ข้อสำคัญมากๆเลยก็คือ ต้องไม่มีก้าวไกล
อืม
อันนี้แหละฟังแล้วน่าจะบาดหูใครหลายคนลองไปฟังเสียง
พรรคภูมิใจไทยก็ได้ ให้คำยืนยันกับทางพรรคเพื่อไทยว่าณขณะนี้ถ้ายังไม่มีพรรค ยังไม่ได้เชิญพรรคอื่นมา หารือ ก็ขอให้ถือว่าณขณะนี้พรรคเพื่อไทย นะครับ สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้โดยถือว่ามี212เสียงเลย ก็คือ141เสียงของพรรคเพื่อไทยบวกกับ71เสียงของพรรคภูมิใจไทยนะครับเพื่อที่ว่า เมื่อมีการ เชิญพรรคอื่นๆการแล้วตามดุลพินิจของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยการ พูดคุยหารือก็จะได้ มีความมั่นใจกับพรรคอื่นๆด้วยนะครับเราก็จะร่วมกันหาเสียงสนับสนุน ทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและจากสมาชิกวุฒิสภานะครับเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก็คือขอให้ได้ ต้องช่วยกันทำงานให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภานะครับซึ่ง ก็ต้องเป็นการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและก็ของประเทศไทยของเรานะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ กลายเป็นว่าณขณะนี้แม่ตอนแรกเราก็บอกว่าสารตั้งต้นเหมือนยาเสพติดเลยไม่ใช่นะเป็นพรรคตั้งต้นเสียงตั้งต้น212เสียงอีกคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญเลยในการประสานกับพรรคการเมืองอื่นๆเพื่อมาจับมือจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ลองฟังในมุมของพี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยดูฮะ
ค่ะ
ปัญหาคือว่าเราไม่มีนโยบายหรือมีความตั้งใจ ที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ขณะนี้เรากำลังรวบรวมเสียงซึ่งเกินกึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็พยายามจะสร้างความมั่นคงเต็มที่จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องขณะนี้คือเรียกร้องพวกพรรคการเมือง ทุกกลุ่มทุกคนสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล นะครับแล้วก็จากนี้ไปทั้งสัปดาห์ท่านก็จะได้เห็นภาพการร่วมมือจับมือกันของพรรคการเมืองที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล จากนี้ไปเกือบทุกวัน
หวานชื่นมาก
หวานชื่นคือถ้าวันนี้ใครสังเกตดีๆเนี่ย
หวานชื่น
ตัวของคุณภูมิธรรมอ่ะ
ครับ
ใช้คำนี้ได้ไหมค่อนข้างจะนี่เห็นไหม พูดไปยิ้มไป
เออ
ใช้คำนี้ได้ไหมเอิ๊กอาร์กนิดหน่อยเอาจริงๆเอาจริงๆตอนแถลงอื่นเนี่ยยังไม่ค่อยยิ้มขนาดนี้อ่ะดูมุมนี้ยิ้มหวานไหมอ่ะ
ครับ
ใครตามข่าวการเมืองมาก็จะรู้ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณภูมิธรรมค่อนข้างจะฉุนเฉียวช่วงหลังๆมา
คนเลย แล้วหมอชลน่านเองก็ไม่ยิ้มด้วยบอกถูกปิดปากมา
ไม่ค่อยยิ้ม ไม่ยิ้ม
2-3 สัปดาห์
อ๋อนี่คือเรียกได้ว่ายิ้มกันแบบหวานชื่นเห็นไหมจริงๆช่วงตอบคำถามกับนักข่าว
ดู นี่ฮะ ครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างชัดเหมือนกันนะว่าตกลงแล้วเนี่ยสูตรจัดตั้งรัฐบาลที่มีเนี่ยไม่มีก้าวไกลเป็นแน่แท้แล้วใช่ไหมก็คุณหมอชลน่านแกก็ไม่ได้พูดอะไรแบบขนาดว่ามีหรือไม่มีนะแต่ก็พูดว่า100
ครับ อืม
180 118 181ตัดไปไม่มีแล้วนะ188เราไม่พูดตัวเลขนี้แล้ว
ครับ ครับ
เราจะพูดแค่ตัวเลข212เสียงเป็นสารตั้งต้น
อืม
และไอสารตั้งต้นตัวนี้แหละที่สัปดาห์นี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยเป็นคนพูดว่า นักตอบคำถามนักข่าวว่าตกลงแล้วเนี่ยใครจะมาหาบ้างจ๊ะ
อ๋อ
จะมีใครมารวมเขาก็เลยมีการคำนวณกันแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูซ้ายขวากับตรงกลางนะ
ครับ
212เราชัดเจนแล้วหวานชื่นยิ่งกว่าใดๆจริงๆต้องเป็นสีชมพูนะแล้วก็เป็นภูมิใจไทย71ใช่ไหมเป็นฝั่งเพื่อไทย141ก็212ตรงกลางที่เราให้ดูเนี่ย
ครับ
เหมือนจะอยู่ระหว่างตัดสินใจเพราะอะไรฝั่งหมอชลน่านน่ะ ก็ก้ำกึ่งเรื่องสองลุง
อืม
ตัวคุณอนุทินบอกไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ผมบอกเอาไว้ตอนจะมา
ครับ อ๋อแปลว่าก็มาได้ใช่ไหมเพราะผมมีเงื่อนไขแค่3ข้อไง
อันนี้ก็ไม่รู้เอาเว้นไว
ผม้แค่ไม่เอาก้าวไกลคุณได้ยินไหม
ข้างล่าง อ๋อให้คุณผู้ชมช่วยกันคำนวณก็แล้วกันส่วนอีก2พรรคข้างล่างเนี่ยเอาจริงๆนะฝั่งหนึ่งของคุณหญิงสุดารัตน์ก็เหมือนจะชัดแล้วแต่เราเอาไว้ข้างล่างก่อนละกันเผื่อเดี๋ยวมาข้างบนแต่ฝั่งที่เขาว่าเอ๊ะน่าจะชัดเจนก็น่าจะฝั่งนี้ทางซ้ายมือ
อ่า ครับ อืม ครับ ฝั่งซ้ายมือมีชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์ เสรีรวมไทยแล้วก็ชาติพัฒนากล้าแต่ว่าผมคาใจนิดเดียวเก๋
ค่ะ ยังไง
ประชาธิปัตย์อ่ะเขายังเลือกกรรมการบริหารพรรคยังเลือกหัวหน้าไม่ได้เลยล่มแล้วล่มอีกนี่เขาจะมาแน่ใช่ไหม
เราฟังน้ำหนักจากคุณเฉลิมชัยก่อนแล้วกันเนาะ
อ๋อ
ไม่เขาบอกว่าสูตรคาดว่าคาดการส่วนไม่เข้าร่วมแน่ๆก็น่าจะนี่แหละคนรักเก่าของเราที่อยู่ฝั่งขวามือ
ครับ ครับ ก้าวไกลเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ พลังเพื่อไทยรวมพลังนะครับ2เสียงเขาก็พูดชัดเจนรวมไปถึงพรรคเป็นธรรมที่บอกว่ายังไงก็จะอยู่ร่วมกับก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก็เป็นด้วยกันรวมไปถึงพรรคพลังสังคมใหม่นี่ฮะ
ส่วนก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าวันนี้จะรวมกันแบบเหลืออีกกี่เสียงนะถ้าเราจะต้องโหวตนายกรัฐมนตรีและคนที่นั่งเก้าอี้นั้นมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมสูตรการจัดตั้งรัฐบาลโดยมีคุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30อันนี้สูตรที่1ตามที่เขามีการคำนวณกันแล้วเอาจริงๆ111เสียงของฝั่งสมาชิกวุฒิสภาถ้าไปถามคุณอ้วนภูมิธรรม
ครับ ครับ
แกน่าจะยิ้มอ่ะเพราะแกบอกว่าตัวเลขไม่ยาก
ครับ111ไม่ยากนะครับถ้าไม่มีก้าวไกลคือไม่ยากนี่คือในมุมของเพื่อไทยที่เขาพูดเอาไว้วันนี้
ค่ะ
ส่วน หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยจะว่ายังไงบ้างวันนี้เสียงตั้งต้นหรือบางคนอาจจะบอกว่าสารตั้งต้นเริ่มเดินเครื่องแล้ว212เสียงคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรโพสต์สตอรี่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับเป็นรูปในห้องทำงานแล้วก็ถือเครื่องดื่ม ตัวใหม่ฟลอนมิ้นของร้าน
อุ๊ย
Think Lab แล้วก็เช็คอินสถานที่คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็ mention Think Lab เนี่ยนะครับที่ตั้งอยู่ภายในอาคารที่ทำการของพรรคเพื่อไทยนี่ก็เป็นอีกโพสต์หนึ่งที่ออกมาล่าสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้เงียบไปนาน
อุ๊ย สูตรใหม่ทำไมมันมากับสูตรใหม่การจัดตั้งรัฐบาลล่ะ
โอ
ปก้ติคุณอุ๊งอิ๊งจะชอบมิ้นท์ช็อกมาก
ครับ
แล้วชอบแบบชอบชนิดที่ชอบมากๆโพสต์ตลอดสีมันจะสีเขียวคุณผู้ชมนี่ไม่ได้ดอกสีนะแต่อันนี้เนี่ยเป็นมิ้นท์ตัวใหม่สูตรใหม่ที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่ามันเย็นเย็นเย็นกว่าเดิม
อ๋อ
ฟลอสมิ้นท์ของ Think Lab
ครับ
ถ้าใครชอบมิ้นท์ที่เป็นช็อกมิ้นท์อันนั้นว่าอร่อยแล้วอันนี้อร่อยยิ่งกว่า
อ๋อก็สูตรเก่าไงต้องมาสูตรใหม่แล้วไง
อ๋อของใหม่อะไรมันก็ดูหวานชื่น
อ๋อ ครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับเป็นการโพสต์ออกมาเนี่ยนะครับโดยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแต่ขณะเดียวกัน พอเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจับมือกันชัดปั๊บ แน่นอนคนในโลกโซเชียลคนที่ไม่พอใจสูตรใหม่ครั้งนี้ไปขุดคลิปขุดข้อมูลเก่ามาบอกว่าเอ้าก่อนหน้านี้ตอนหาเสียงกันคุณทะเลาะกันไม่ใช่เหรอเพื่อไทยประกาศชัดบอกว่าจะพาลูกหลานพ้นภัยกัญชายาเสพติดจะเอากัญชาเข้าไปอยู่ในบัญชียาเสพติดเหมือนเดิม นี่ฮะลองดูภาพหน่อยนี่ครับเขามีการขุดออกมาเป็น ภาพเก่าตอนช่วงมีการหาเสียงนะครับของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าพร้อมขัดแย้งทางการเมืองเพื่อพาลูกหลานไทยพ้นกัญชายาเสพติดให้เลือกพรรคเพื่อไทยแล้วคุณเศรษฐาทวีสินก็เคยให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ด้วย
ค่ะ
ว่ายังไงก็ตามประเทศไทยต้องนำกัญชากลับเข้าไปอยู่ในระบบอยู่ในบัญชียาเสพติดต่อผมพร้อมที่จะขัดแย้งอาจจะทำให้การเดินทางทางการเมืองมันแคบลงแต่ผมต้องการเปิดกว้างอนาคตให้กับลูกหลานเราการเกรงใจคนอื่นเพื่อเปิดกว้างทางการเมืองแต่ไม่เห็นหัวไม่เห็นอนาคตของลูกหลานเราเนี่ยมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมพร้อมที่จะขัดแย้งกับคนอื่นๆที่อยากจะผลักดันเรื่องกัญชา
อ๋อ
คนในโลกโซเชียลก็ยังไปขุดเอามา
ทีมงานช่วยเอาตัวโปสเตอร์นี้ของเพื่อไทยเต็มจอได้ไหมคะกำลังจะดูสังเกต เอ๊ะมันมีไอ้นี่มั้ยมันมีหมายเหตุว่าใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นไหม มีไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีเอางั้นแสดงว่าอันนี้ของจริง
โอ้ ของจริง
ในโลกโซเชียลที่อยู่ใน Trend X เขามีอันนึงที่เหมือนล้อเลียนอ๋อว่าเป็นตัวหนังสือเลยว่าใช้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ นั่นของจริงแต่อันนี้ของจริงของจริง
อันนี้ของจริงใช่ไหมอ๋อ
ของพรรคเพื่อไทยตอนช่วงหาเสียงยังเขียนไว้เลยว่าให้กาเบอร์
ค่ะ
29 บอกคุณจะทำแบบนี้คุณพร้อมขัดแย้งคุณพร้อมชนกับพรรคที่เขาผลักดันกัญชาแล้ววันนี้เป็นยังไงวันนี้เป็นอย่างนี้ฮะจับมือกันแล้วเรียบร้อยเอาละการเมืองเขาถึงบอกไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรและไม่มีรักแท้ด้วยในแวดวงทางการเมืองหลังจากนั้นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมครับล่าสุดในมุมของประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วยังต้องนั่งทำงานร่วมอยู่กับคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะรองหัวหน้าพรรครองนายกรัฐมนตรีด้วยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ยังไม่ออกงานด้วยกันอยู่เลย
ค่ะ ออกไปออกงานด้วยกันแล้วนักข่าวก็ถามค่ะถามพลเอกประยุทธ์ว่าแสดงความยินดีกับคุณอนุทินแล้วหรือยังหลังจากที่เพื่อไทยเนี่ยเขาเตรียมจะมีการแถลงข่าวตอนนั้นคือยังไม่ได้แถลงนะ
ครับ
จะมีการเตรียมที่จะแถลงข่าวที่เพื่อไทยเชิญภูมิใจไทยไปจัดตั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ตอบยกมือขึ้นโบกปัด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 กับนักข่าวก่อนที่จะบอกว่านู่นไปถามคุณอนุทินเอาเองนู่นเกี่ยวอะไรกับผม
ครับ
แล้วก็มีการส่ง I love you แล้วก็เดินทางกลับในทันทีเลยนี่อ่ะเดี๋ยวจังหวะนี้ไหม